หลวงพ่อจึงสอนเฉพาะชาวบ้านจากหมู่บ้านในละแวกรอบๆวัด ซึ่งขณะนั้นมักจะมีความเชื่อในพูดผีปีศาจมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ พ่อหนูแดง ผู้ได้รับคำสั่งสอนจากพ่อไปประพฤติปฏิบัติจนตัวเองเป็นครอบครัวรวมทั้งเพื่อนบ้านทั้งสามหมู่บ้าน เลิกละความเชื่องมงายในเรื่องเหล่านี้ หันมาเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลภาวนา มีพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งอันถาวร ได้เล่าถึงการสอนหลวงพ่อว่า หลวงพ่อท่านสอนไม่ให้ถือเอาพูดผีปีศาจมาเป็นที่พึ่ง ไม่ให้ถือมงคลตื่นข่าว ไม่ให้ถือฤกษ์ยามดี ท่านสอนว่าวันไหนมีโอกาส มีเวลาสะดวกสบายไม่ขัดข้องนั่นแหละเป็นวันดี ญาติโยมเลื่อมใสศรัทธา เมื่อทดลองทำดูปรากฏว่าได้ผล ก็มีความมั่นใจ มีศรัทธาคือความเชื่อในเหตุผล จึงได้สนใจประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านสั่งสอน ที่ผมไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติรักษาศีลห้านี้ สืบเนื่องมาจากภรรยาของผมเป็นผู้รับรอง รักษา คือว่าปู่ย่าตายายท่านพากันนับถือผีชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าผีไทย ผีแถน ท่านนับถือว่าผีเป็นที่พึ่ง ที่จะคุ้มครองป้องกันพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่ท่านเข้าวัดทำบุญตักบาตร แต่ก็ไม่เข้าใจในเรื่องพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เพราะ ขาดครูบาอาจารย์ผู้ชี้ทางแนะนำสั่งสอนให้รู้จักให้เข้าใจถึงไตรสรณคม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เมื่อท่านนับถือสิ่งที่เป็นอธรรมเหล่านั้นก็กลายเป็นมรดกตกทอดมาสู่ลูกหลานต่อๆกันมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสมเพชมาก เหมือนกับเราโง่ยอมตกเป็นทาสของเขา จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ง่ายๆ เป็นการลำบากจริงๆผมหมดปัญญาก็เลยมากราบนมัสการหลวงพ่อปรึกษาหารือกับท่านว่าจะทำอย่างไร จะรักษาอย่างไร ผีไทยจึงจะหายไปไม่มาสิงอีก ผมได้สนทนากับท่าน อยู่หลังกุฏิหลังเก่า ของท่านนั่นแหละ คุยกับท่านจนถึงตีสองท่านให้คำแนะนำว่า ให้โยมทั้งสองสามีภรรยาพาการรักษาศีลห้าเป็นประจำ ให้เจริญภาวนาแผ่เมตตาจิตให้แก่สรรพสัตว์ ทั้งหลายทั้งปวงที่มีความลำบากลำเค็ญที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามต้นไม้ตามภูเขา และทั้งในสถานที่ต่างๆให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ให้ขาด ให้ติดต่อกันประมาณสามเดือนก่อน ตอนนั้นผมก็ ฐานะไม่ดีเท่าไร จะนิมนต์ท่านไปเพื่อทำบุญที่บ้านแต่กลัวจะไม่สะดวกท่านจึงถามว่า เรือนหลังใหญ่ไหม ขนาดพระห้ารูปนั่งจะพอนั่งหมดหรือเปล่า หมดครับ ผมตอบ ก็ไปได้สิ ถ้ายากจนไม่มีอะไรจริงๆ ก็เอาใบขี้เหล็กมาต้ม แล้วก็แกงถวายพระก็ได้ หลวงพ่อชี้แนะด้วยความเอ็นดู ท่านได้เมตตาแนะนำสั่งสอนครอบครัวของผมพร้อมด้วยเพื่อนบ้านที่ไปร่วมงานในวันนั้นว่า ให้เลิกจากการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนสัตว์อื่น ซื้อปลาทูปลาแห้งมากินก็รักษาศีลได้ ผมกับภรรยารักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์จริงๆ ตลอดสามเดือนท่านได้ให้สวดมนต์ สวดพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ทุกคืนให้ภาวนาแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน อย่าได้มีเวรกรรมแก่กันและกันเลย เพราะผมมีความเคารพและเชื่อฟังได้ทำตามที่ท่านสอน ผมได้รักษาศีลห้ามาตั้งแต่อายุสามสิบหกปี มาจนกระทั่งทุกวันนี้ เรื่องภูตผีปีศาจผีไทยผีแถนเหล่านั้นไม่เคยปรากฏอีกเลย หายไปหมด ตั้งแต่วันทำบุญบ้านเป็นต้นมา ทำให้ญาติโยมที่ยังไม่เคยมาสนใจพากันมากราบนมัสการท่านมากขึ้นด้วย เพราะหลายๆคนในสามหมู่บ้านนี้ มีความต้องการที่จะเอาผีไทยออกทิ้งไปเสีย ไม่นับถืออีก เพราะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีที่พึ่งใดประเสริฐกันบ้างแล้ว จึงได้นิมนต์ท่านไปเพื่อทำบุญที่บ้านบ้างเหมือนกัน พอท่านเสร็จ ภัตกิจท่านก็สอนให้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ชักบังสุกุล ตอนท่านจะกลับวัดท่านให้โยมถือเอาหิ้ง ซึ่งเขาทำไว้สำหรับผีไทยอยู่อาศัย หรือที่เรียกว่าหอ โฮง นั้นออกไปจากบ้านพร้อมกับท่านด้วย พอพ้นจากบ้านถึงกลางทางท่านก็ให้โยนจุดไฟเผาหอโฮงนั้นทิ้งเสีย ก็เป็นอันหมดปัญหาเท่านั้น ก็อยู่กันอย่างสบายไม่มีอะไรมารบกวนอีกเลย หลวงพ่อต้องค่อยๆดึงชาวบ้านออกจากความเชื่องมงาย ด้วยการชี้แจงให้เห็น ความไร้แก่นสาร สาระของความเชื่อเก่าๆนั้น จะเห็นอานิสงส์ของการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ที่พึ่ง ท่านสอนว่า เมื่อโตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา พาลูกหลานไปกราบจอมปลวกอยู่ตามป่า เห็นที่ตรงนั้นมันแปลก ดูแปลกๆเห็นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปเสีย ไปกราบแล้วก็บนอะไรต่ออะไรก็อยากจะได้โชคลาภกับขี้ปลวกนี่แหละ ความเป็นจริงมันเป็นบ้านของปลวก ก็ไปนับถือเช่นนั้นขึ้นมา บางทีเห็นจอมปลวกมันขึ้นอยู่ใต้ถุนบ้าน เป็นจอมขึ้นมาสูงๆก็ดีใจ วิ่งไปหาจีวรพระมาคลุมให้แน่ หาดอกไม้ไปบูชา ปลวกมันก็ยิ่งทำบ้านมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน ผลที่สุดเจ้าของเองไม่มีที่จะอยู่ ในบ้าน มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านหมดทีเดียว เจ้าของไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกัน ไปกราบไหว้อยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เรียกว่าหลง หลงที่สุดแล้วเนี่ย หลงจนที่สุดแหละซะแล้ว อันนี้แหละ หาเหตุผลได้ยาก ไม่มีเหตุผล เพราะเราไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร มันเกิดมาจากอะไร ก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักทุกข์ แล้วก็ไม่รู้จักเหตุของทุกข์ ไม่รู้จักทางดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็ไม่รู้จัก ก็เลยเป็นคนหลง แต่ใครจะเข้าใจในหลักพระศาสนาแล้วไม่หลง เขาจะพูดว่าอันนี้มันเป็นบุญใหญ่ นี้เป็นบาปใหญ่ก็รู้จัก แต่พวกเรายังไม่ค่อยเข้าใจกัน ยังหลงงมงายเชื่อมงคลตื่นข่าว บางทีก็เอาหนังหน้าผากเสือมาบอกให้ลงคาถาให้ ถามว่าหนังอะไร หนังหน้าผากเสือ ไปฆ่ามันมาจนตาย จะไปลงคาถาอะไร เมตตามหานิยม เมตตาทำไมไปฆ่ามันเอาหนังหน้าผากมา อย่างนี้ก็ยังคิดไม่ได้เลย คนเราก็ไปเอาอะไรดีกว่านั้น หลักพระพุทธศาสนาไม่สอนอย่างนั้น แต่เราก็หลงงมงาย อยากได้อยากดี เพราะความหลงของเราคิดดูให้ดีๆ เชื่อหมอดู ความเห็นผิดถือผิดต่างๆ ไม่ใช่เป็นของบกพร่องเฉพาะชาวบ้านในชนบทเท่านั้น แม้ผู้มีการศึกษา ผู้มีอำนาจวาสนามีเงินตรา ยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีความเห็นผิดก็มีไม่น้อยเหมือนกัน สำหรับความเชื่องมงายในเรื่องฤกษ์ยามดี การดูหมอ แม้ประเทศชาติพัฒนามาแล้ว ความเห็นผิดเหล่านี้ก็ไม่มีวี่แววว่าจะลดน้อยลงเลย ตรงกันข้าม ดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็เยอะ อดไปหาหมอดูไม่ได้เหมือนกัน หลวงพ่อสอนให้ทำใจให้เฉียบขาดในเรื่องนี้ มั่นคงอยู่ในคุณพระศรีรัตนตรัย จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา เป็นชาวพุทธแท้ กรรมมันมีหลายอย่างในโลกนี้ มหัศจรรย์น่าเลื่อมใสก็มี น่าอะไรอะไรต่างๆมีสารพัดอย่าง อย่างไรก็ตามเถอะ พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่า กรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คือการกระทำ เราทำทางกายก็เรียกว่ากายกรรม ทางวาจาก็เรียกว่าวจีกรรม ทำทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม กรรมคือการกระทำ ดังนั้นท่านจึงให้เชื่อมั่นเจ้าของคือการกระทำของเรา เช่นท่านว่าไม่ให้เชื่อทางภายนอก เคยเห็นผู้ปฏิบัติธรรมเคยฟังธรรมะ เคยเข้าวัดเข้าวาเมื่อใดใจไม่สบายบางทีก็ไปหาหมอดู ให้เขาดูว่ามันจะเป็นอะไรไหม จะไปหาตัวจริงมันเป็นอย่างนี้เป็นต้น หมอดูก็ทายให้ ปีนี้ระวังนะ ไปรถไปเรือให้ระวังอุบัติเหตุนะ อย่างนี้ คือคนไม่เชื่อมั่นในกรรม กลัว กลัวจะเป็นอย่างโน้น กลัวจะเป็นอย่างนี้สารพัดอย่าง คือจิตยังไม่เชื่อมั่น ในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ของเรา เมื่อเราทำดีแล้ว พูดดีแล้ว ทำอะไรดีแล้ว มันจะเป็นอย่างไรก็เพราะกรรมเท่านั้น ไม่เพราะอย่างอื่น หรือจะปลูกบ้าน จะเดินอะไรอย่างนี้ จะเดินในวันไหนมันดี อย่างเรามานี้ ได้ไปหาหมอดูไหม บางคนต้องไปดูหมอ จะออกเดินทางเวลาเท่าใด คือไม่เชื่อในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปเชื่อหมอดู บางทีหมอดูบอกว่าอย่าไปเลย ไม่ดีซะแล้ว กลับบ้านเลยนะ เรียกว่าไม่เชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ไม่มีอะไรจะทำให้เรานอกจากกรรมของเราเท่านั้นแหละ หรือจะปลูกบ้าน จะไปที่ไหนๆก็ตามเถอะ อย่างพวกข้าราชการ มาอยู่ที่อุบล เขาย้ายจากนี่ไปกรุงเทพไปอยู่ อุดรไปไหนก็มาหา หลวงพ่อเดินทางวันไหนมันดี ถ้าเราเดินดี มันก็ดีทุกวันนั่นแหละ ถ้าเราดีมันก็ดีทุกวัน โดยมากข้าราชการจะโยกย้าย ก็ต้องเลี้ยงกัน กินเหล้าเมายากัน มันก็ไม่ดีแล้วนั่น ระวังเถอะ รถมันจะตกถนน นี่เราทำให้ดีๆ แล้วมันจะเป็นอะไร เมื่อการกระทำของเราเช่นนี้เป็นกรรม อันอื่นจะมาทำให้เราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่มีหรอก อย่างนั้นท่านจึงให้เชื่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันต้องเชื่อมั่น มีความเชื่ออย่างนี้เสียก่อน อย่างการกระทำของเรานี้ เราก็เชื่อในการกระทำของเราว่า เราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น จึงไม่มีการสงสัยในการกระทำของเรา ต่อพระรัตนตรัย อย่าถือมงคลตื่นข่าว มงคลตื่นข่าวนี้เป็นอันว่าเป็นเอามงคล เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าเป็นอย่างนี้สารพัด ก็ชวนกันไป บางทีก็พากันไปเอาน้ำสระนี้มาดื่มกิน มันตื่นเต้นเกินไป มันก็ไม่ดี พระพุทธองค์ท่านสอนว่าให้เป็นองค์นิ่งอยู่ด้วยปัญญาของเรา อันนั้นมันเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ ก็ฟังไว้ก่อน การทำจิตใจอย่างนี้ท่านเรียกว่าทำให้มันเฉียบขาด ท่านจึงว่าได้เชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรม ในคุณพระสงฆ์ พระพุทธองค์ท่านสอนอย่างนั้น จึงไม่มีความลังเลสงสัย ถ้าไม่ยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัย ก็ลังเลสงสัยไม่รู้จักความจริง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ดังนั้นการทำกรรมฐานนี้ พระรัตนตรัยเป็นรากฐานที่พึ่งของเรา ทำใจให้แน่วแน่ ใครจะว่าอะไรก็ช่างใครเถอะ เราทำดีเท่านั้นแหละไม่ต้องสงสัย การที่ไม่สงสัยนี่แหละ เรียกว่ามันเดินอยู่เรื่อยๆไป ถ้าคนสงสัยแล้วก็กลับไปแล้ว ก็กลับมา กลับไปกลับมาวุ่นวายอยู่ตรงนั้น เรียกว่าสงสัย พิธีรีตอง ทุกวันนี้มีชาวพุทธจำนวนไม่น้อย ที่รู้จักศาสนาเฉพาะในรูปพิธีรีตองเท่านั้น ถ้ามองในมุมหนึ่งที่อาจจะเห็นว่าดี ว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์กับวัดหายไปเลย อย่างไรก็ตาม พิธีรีตองนี้เป็นแค่เปลือกของศาสนาเท่านั้น ถ้าขาดการสร้างสัมมาทิฏฐิด้วยการเจริญทานศีลภาวนา ก็อาจเป็นที่มาของความยึดมั่นถือมั่นต่างๆได้ง่าย การพิธีรีตอง มีการสวดมนต์มังคลถือผีตาย หรือการแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ ทุกอย่างนั่นแหละ อันนี้มันไม่จบไม่สิ้นกับผู้ใดหรอก เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ แล้วแต่จะคิดไป คิดให้หลายมันก็หลาย คิดให้ยากมันก็ยาก คิดไปหลายเรื่องประเพณีนี้ ผิดอย่างไรก็ทิ้งไม่ได้ เพราะไม่เข้าใจกระจ่าง การสักยันต์ในการก่อนประเพณีของบ้านเรานั้น เกิดมาอายุ สิบเก้ายี่สิบ ปี การตกแต่งร่างกายของเจ้าของ ต่างกับเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนสักขาลายกัน เจ็บขนาดไหนก็ยอม สักตั้งแต่เช้า สักอยู่ตุบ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 อยู่อย่างนั้น เลือดไหลต้องคอยไล่แมลงวัน แต่ก็สักอยู่อย่างนั้น ทั้งเจ็บทั้งปวด นี่คือเชื่อ อดตั้งแต่เช้าไปหาเที่ยง จนบ่ายโน่น บางคนยังไม่เสร็จ บางคนร้องไห้ไปด้วย ทั้งสักก็ร้องไห้ แต่ให้เขาสักอยู่ไม่ยอมหยุด นี่มันอันตราย คือคนติดในพิธีรีตอง ติดในประเพณี แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ให้พากันเข้าใจเรื่องของประเพณี มันเป็นเรื่องอย่างนี้แหละ ถือมั่นถือรั้น กันทุกสิ่งสารพัด ถือเทวดาอารักษ์ ถือพูดผีปีศาจ เป็นพิธีรีตอง เช่นการฟ้อน หรือการแต่งงานกันนี้ หรือการบวช งานบุญอะไรต่างๆ บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟนี้อาตมาว่าไม่มีประโยชน์อะไร ลองลองคิดดูมันตกใส่หัวกันตายด้วยซ้ำไป เล่นให้สนุกไปเฉยๆ สนุกมันไม่เป็นบุญอะไรเลยนี่ ไม่ใช่เรื่องจะเป็นบุญ เสียเวลาเสียงานเสียการ เสียวัตถุสิ่งของ ผู้เฒ่าๆแก่ๆก็ไปเล่นกันกับเขาด้วย อาตมาว่าโง่ที่สุดในโลก อย่างนี้นี่แหละที่เรียกว่าประเพณี แล้วก็ว่ามันดี คนมันจะดีไม่ดี ไม่เพราะไปตีกลองหรอกนะ มันไม่ดีก็เพราะเอาบุญอย่างนั้น ไปทำขนาดไหนก็ทำให้ดีไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่เราจะแต่งเองได้ อย่างอื่นอีกหลายๆอย่างที่พวกเราทำกันไปน่ะ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ แต่ว่ามันแก้ไม่ได้ เพราะเขาเห็นประโยชน์ในส่วนนั้นมีอยู่ อาตมาว่าควรตัดให้กระทัดรัดเข้ามา จิตใจเราทั้งหลายนี่ ที่เป็นกุศลธรรม ทำจิตเราให้ดี ให้เด่นได้ นี่เรียกว่าเป็นบุญ อันข้อสำคัญทั้งหลายเหล่านั้นเรื่องประเพณีนี้ จูงคนยากมาก เรื่องประเพณีนี้จูงคนมาก มันติดเรื่องประเพณี อาตมาเคยคิดหลายอย่างไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องง่าย อย่างเรื่องวันดีน่ะ วันดีเป็นอย่างไร เรื่องวันดีมันก็ดีของมันอยู่ อย่างนั้น ฤกษ์มันก็ดี วันมันก็ดี เดือนปีมันก็ดีของมันอยู่นะ แต่เป็นเพราะคนไปสำคัญมั่นหมายมัน ให้คิดดูให้ดี ภาวนาให้ดี จึงจะเห็น จะต้องขึ้นเรือนใหม่วันนั้น จะต้องแต่งงานวันฤกษ์ดีนั้น นาทีนั้น สวดชยันโต แต่อยู่ไปได้เจ็ดวันแตกกัน ก็ได้ ทะเลาะกันก็ได้ ไม่ได้สนเรื่องดี วันดี ไม่ได้สนใจ เมื่อทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเลิก มันเอาไว้ไม่ได้ วันมันก็เอาไว้ไม่ได้หรอก เอาฝ้ายผูกข้อมือไว้ มันก็ไม่อยู่ ไม่มีอะไรมาผูกอยู่สักอย่าง มีแต่การสร้างความดีมาสอนกันให้รู้จักความดีนั่นแหละ มันถึงจะดี แต่ว่าแต่งงานเมื่อใด ขึ้นบ้านใหม่เมื่อใด มันพร้อมกันแล้วหรือยัง ได้เวลาแล้วหรือยัง ข้าวของเงินทอง การเวลามันพร้อมนั่นแหละดี ปีก็ดี เดือนก็ดี วันก็ดี ยามก็ดี แต่จะให้คนดียังไงไม่ได้ นอกจากเรามาทำความดี ผู้นับถือพระพุทธศาสนาคือพูดถึงคุณพระพุทธเจ้าหนึ่ง คุณพระธรรมหนึ่ง คุณพระสงฆ์หนึ่ง จะไม่สนใจกับเรื่องเหล่านี้ ท่านไม่ถือวันนั้นวันนี้ วันก็ดีเดือนก็ดีปีก็ดี เอาความชั่วความดีมาให้เราไม่ได้ นอกจากความชั่วความดีที่เราทำเอง มันจึงเป็น ให้เข้าใจว่าวันทุกวันนี้นะ มันจะมีคนทำดีทำชั่วกันอยู่ทุกวัน มันก็เป็นของมันอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงว่าให้พากันดัดแปลง อย่าไปถือกันให้มันยุ่งยากในเรื่องประเพณี พระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมะ ให้คนมีปัญญาสลัดตัดออก อันใดเกิดประโยชน์ให้สร้างไว้ อันใดไม่เกิดประโยชน์ให้ตัดออกอย่างนี้ มันก็ง่าย